สวัสดีค่ะโรสนะคะค่ะวันนี้โรสก็จะมาดูเป็นรายการคู่ของพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะกับรายการ E M S EarthMix Space อี พี หก นั่นเองค่ะตอนนี้ดำเนินมาจนถึง อี พี หก แล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้เขาบอกว่าลักพาตัวเอิร์ธไปกินหม่าล่าส้มตำโจะโจะอ่ะอย่างที่เรารู้กันแหละว่าพี่เอิร์ธไม่กินเผ็ดนะไม่กินอาหารรสจัดนะคะแต่คนที่กินอาหารรสจัดกินเผ็ดนี่ก็คือน้องมิกเพราะฉะนั้นรอบนี้คนที่ happy เนี่ยน่าจะเป็นน้องมิกนี่แหละส่วนพี่เอิร์ธ <laughs> จะเป็นยังไงจะออกอาการเผ็ดมากแค่ไหนก็คงต้องไปรอดูในสำหรับ อี พี นี้นะคะก็โรสไม่ได้แบบช่วงนี้ไม่ค่อยว่างก็เลยไม่ได้ดูแบบดูสดนะคะก็เพิ่งจะได้มาดูวันนี้เนาะแต่ก็แอบเห็นเห็นแอบเห็นมาบ้างเหมือนกันว่าจะมี moment แบบปิดตาแล้วก็จูงมือกันพากันไปนะอุ๊ยจะเป็นยังไงจะแบบทุลักทุเลแค่ไหนหรือว่ามันจะมีความโรแมนติกอะไรหรือเปล่าเราต้องไปดูกันค่ะอย่ามาดูด้วยกันนะคะ
เทปแห่งความแซ่บเหมาะกับคนแซ่บๆแบบ ลองดู
เอาเลยค่ะ
เอิร์ธปิดรายการก็ได้นะ
ได้
ถ้าขนาดนี้แล้วอะ
อืม
ไม่ยอมกินเลยอะหรือยังไงหรือต้องให้ป้อนด้วยปาก
ฮะ
ป้อนด้วยปากมิก
อี เอ็ม เอส EarthMix Space
เอาละจ้ะเรามาถึงเทปของผมแล้วนะครับที่รอบนี้คุณจะต้องตามใจผม
อันนี้เป็นดัชมิล
จริงเปล่า
รอบที่แล้วคดีของคุณเนี่ยคือมันม่วงมันเทศมันส้มมันเนี่ยแหละทำครับผมคนนี้เลยที่เป็นคน
หรอ
<laughs>
ทำคุณเอาผมกินแสบเหมือนกันนะ
จริงเหรอผมว่าคุณก็กินได้นะพวกมันเนี่ย
ทำไมทำไมคุณถึงคิดว่าผมกินได้
ก็คุณกินตลอดเวลา
<laughs> แต่เทปนี้ผมขอคืนคุณ
อ่า
ผมจะพาคุณเนี่ยไปกินอาหาร
อาหารอะไรฮะ
อาหารที่อร่อยอร่อย
เอาดีๆ
สำหรับผม
สำหรับคุณเหรอ
สำหรับผมให้คุณลองทายดีกว่าว่าผมจะพาคุณไปที่ไหน
ไม่อยากทายเลยอะ
ลองสักหน่อย
ไม่เอา
ไม่อยากถ่าย
<laughs> เดี๋ยวทีมงานอาจจะเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงได้
เฮ้ยคุณรู้มาก่อนวะเนี่ย
ไม่รู้เลยไม่รู้จริง
ไม่รู้ไม่รู้เพราะมิกสัญญาไว้แล้วว่ามิกจะไม่ยอมบอกพี่เอิร์ธก่อนรอบนี้เพราะมันเป็นการแก้แค้นของผมแต่
ๆเออ
โอ้
ก่อนอื่นผมขอถามคุณก่อนคุณรู้ไหม
แก้แค้น
ครับ
ว่าผมเนี่ยชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรบ้าง
เยอะแยะเลย
หมายถึงชอบ
ชอบไง
<laughs> อันไหนที่แบบรสชาติไหนที่ผมชอบ
เผ็ด
อะไรอีก
แซ่บ
แซ่บแล้วอาหารประเภทนี้มันคืออาหารประเภทไหน
แซ่บ
แปลกๆแน่ๆพอมีชอบกินของแปลกมันมันมันต้องมีความแปลกแน่เพราะว่า อี พี เนี้ยเออต้องโดนใช่ไหม
เออ
แน่ๆเกิดมาขนาดเนี้ยว่าไม่รอดเออขอเป็นแบบปลาร้าเหรอไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
อาจจะไม่ใช่ปลาร้าก็ได้อาจจะเป็นกะปิ
น้ำพริกกะปิโอ้โหไม่เอาไม่ไหวว่ะ
<laughs> ไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหว
กะปิไม่ได้เลยเหรอ
สมองบ้านะ
สมอง
ง
ต้องเป็นอาหารเหนือไหมอาหารเหนือผมกินได้อย่างเดียวคือ
ู
อะไร
ไส้อั่วแล้วผมไม่รู้ด้วยว่าทำมาจากไส้จริงๆผมคิดว่ามันเป็นแบบเจลาตินเจลาตินที่เป็นแบบแป้ง
อ๋อใช่เออ
พี่เอิร์ธเคยพี่เอิร์ธ
เกี่ยว
พี่เอิร์ธเคยบอกพี่เอิร์ธเคยบอกผมว่าไม่ชอบกินเครื่องอ่าเครื่องใน
เครื่องใน
เครื่องใน
กินไม่ได้สักอย่างเลย
กินไม่ได้เลยเครื่องในตับไตไส้พุงกินไม่ได้
แล้วก็ แต่จ้วงไส้อั่วไม่หยุด
เอ้ยเราคิดไปแล้วว่ามันเป็นเจลาตินที่มันเป็นแป้งทำมาจากแป้งทำมาจากแบบเป็นแบบเออ
โอ้โห
โอ้
อาหาร traditional ขนาดนั้น local ขนาดนั้นอายุเป็นร้อยร้อยปีขนาดนั้นใช้เจลาตินสุดยอด
เออ ถึงขั้น ถึงขั้น search ว่าแบบมันทำมาจากอะไรแล้วเรามันมีเขียนว่าทำมาจากไส้จริงๆแล้วก็ไม่เชื่อนะ
อ่าพอรู้แล้ว
เออไม่เชื่ออีกเออ
เออเราไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออีก
ไม่เชื่อเราคิดว่าเป็นเจลาติน
ด้วย เออเพราะว่าเราชอบกิน
เออเต็มปากเออเอาสิ
มุ่งมั่นมาก
ก็สุดท้ายก็เป็นไส้นั่นแหละ
เออ
อ่า
ถามคนที่เขาทำอะวันนั้นเดินเข้าไปร้านที่มันมีไส้อั่วขายใช่ไหมแล้วก็ไปถามว่าอันนี้ทำมาจากอะไรนะครับที่เป็นเปลือกของมันนะเขาบอกว่าทำมาจากไส้จ้ะลูก
อืม
นี่เลยแบบโอเคกูกินไส้มาตลอดชีวิต
แล้วก็กินต่อไหม เออ
กินต่ออร่อย
กินได้เออแต่ก่อนที่เราจะเดิน
ได้
อืม
ทางไปกินอาหารสุดอร่อยของผมนะครับผมเนี่ยอยากจะให้คุณเนี่ยเสริมภูมิคุ้มกันก่อนด้วยนมเปรี้ยว
ครับ
Dutch Mill Plus นมเปรี้ยวสารพัดประโยชน์นะครับที่จุแน่นไปด้วยจุลินทรีย์ดีที่มีประโยชน์ครับผม
อ่า
เอ อ
ต้องหากินอีกแล้ว
ดีเลยจ้ะเพราะว่านมเปรี้ยว Dutch Mill Plus เขามีจุลินทรีย์ดีโปรไบโอติก แอล จี จี ที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันช่วยดูแลสมดุลในลำไส้นะครับและช่วยเรื่องระบบขับถ่ายแถมยังมีวิตามินซีสูงอีกด้วยแล้วก็ดีต่อผิว
คุณรู้ไหมว่าเขามีสองรสนะตอนนี้รส honey lemon จ้า
นี่เลมอน
อันนี้เลมอน
เหมาะกับคนอย่างคุณ
ทำไมฮะ
คุณเป็นคนเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆอมหวานเอ้ยก็เหมาะกับ
อ๋อ
honey lemon ต
ได้เลย
เป
า
ครับขอบคุณคร
รี้ยวๆเอาหวานั
บของคุณเป็นรสอะไรครับ
ของผมนะครับเป็นรสพรุนจ้า
พรุน
อืม
เอออ่ะเรามา
ไม่ค่อยได้กินนมรสพรุน
ชนกัน
ชนกัน
นานมากแล้วอะ
หน่อย
หน่อย หลังจากชิมไปแล้วเนี่ยคุณรู้สึกยังไง
เข้มข้นขึ้นอร่อย สดชื่น
นี่คุณรู้ไหมที่สำคัญนะครับ
ลูกค้ารักลูกค้าหลง
เขาเนี่ยเสริมภูมิคุ้มกันให้เราด้วยเออไม่รอช้าอย่าลีลาครับพี่เอิร์ธ
อืม ครับ
ปิดตาซะ
พี่ตาทำไม
ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะพาเธอไป
ไปไหนฮะ
ไปในที่ที่ฉันชอบ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
แต่แต่แต่อย่าลืมเอานมเปรี้ยว Dutch Mill Plus ไปด้วยนะเพราะว่าเธอนะจะได้ดื่มอีกแน่นอนจ้ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เราต้องใช้ตัวช่วยบอกเลยวันนี้เราใช้ตัวช่วยแน่นอน
อื ม ได้เลย
อ่ะว่าแล้วก็ดูดอีกดูดดูด
เออ ขายเก่งทั้งคู่เลย
โอ้หิว
อ๋อเป็นบวก
หิวเออ หิวไม่ไหวแล้วเออหิวไหม
ไม่หิวเท่าไหร่
รู้สึกตื่นเต้นไหมที่จะได้ไปกินอาหารวันนี้บอกสิ
ไม่ตื่นเต้นเลย
ไม่ตื่นเต้นเหรอเตรียมใจมายัง
ไม่ได้เตรียมใจแล้วก็ไม่ตื่นเต้นด้วย
อ๋อเหรอแล้วเมื่อเช้า
เออ
อื
กินอะไรมา
กินกล้วยหนึ่งลูกกินน้ำหนึ่งหนึ่งขวด
ม
โอเคต่อไป
เห็นทีมงานบอกว่าไม่ต้องกินเยอะนะน้องเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารที่
เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมายใช่แต่เอิร์ธอะเตรียมใจไว้แล้วว่าต้องโดนอะไรแน่ๆเอิร์ธเลยกินข้าวไปก่อนหนึ่งกล่อง
เยอะแยะมากมาย
สรุปก็คือกินข้าวเนาะ
ใช่
<laughs> สรุปก็คือกินข้าวมาแล้วโอ
บอกแค่นี้แห้ละว่าคุณชอบ
เอาเหรอ
ใช่
ไม่ถือว่าชอบอาหาร
ชอบผมนี่แหละ
ว้า
ชอบผมนี่แหละ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ถึงแล้ว
ถึงเวลายัง
เอาอย่าง
โอ้
ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้อง
ตั้งตัวไม่ทันเลยเมื่อกี้
ปิดตาเหรอ
ปิดตาคุณใช่
มา
ผมจะปิดตาให้คุณเอง
ปิดตา
เออปิดตาได้แต่อย่าปิดใจละกัน
อ้า
บรรยากาศหน้าร้านตอนนี้เป็นไง
ว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างบรรยากาศ
บรรยากาศหน้าร้าน สีตกแต่งด้วยสีขาวดำ
ขาวด
อืม
ออกแนว
ำ
modern modern
มี choice ไหมอยากืทายอ่ะมา
อ ม
อ่ะ
เล่นเกมกันดีกว่า
ให้ทาย
ว่า
ระหว่างร้านอาหารร้านของหวานว่าเป็นร้านอ่าร้านก๋วยเตี๋ยว
โอเคตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วน่าจะเป็นอาหารคลาวนะฮะ
อาหารคราว
คลาวไปเลย
อาหารคราว
อาหารอาหารมีเมฆ
อาหารคาวคราวนี้แหละกูไม่รอดค่ะ
<laughs> เริ่มพูดขาดตามร้านแล้ว อ่ะลงมาครับ
เลิกพูดขาดเลยนะ
ไม่เห็นเลยอะ
อ่ะระวังหัวระวังขาขาลงลงลงโอ้ยอย่าอย่าอย่า
อุ้ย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  อุ้ยขายาวมาก
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย พี่
มามานี่มานี่มานี่มามานี่
มานี่
เอิร์ธมานี่อย่าไปไหนแล้ว กูไม่ได้ถึงหรอกร้านมึงเนี่ย
ผมได้กินอาหารแล้วตรงนี้
อยู่ทางนี้
โจนมากพี่เอิ
อ่ะเรามาถึงหน้าร้านแล้ว
ร์ธ
ไหนผมไม่เห็นทาง
เออระวังเท้าเท้าเท้ากระโดดกระโดดอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย ไม่เห็น
ประตูอยู่ข้างหน้าประตูอยู่ข้างหน้าประตูอยู่ข้างหน้าเปิดประตูก่อนเออเปิดประตูก่อน
เอามีปล่อยพี่เอิร์ธไป
เออ modern มากเดินไปอ้าวเดินเดินเดิน
โอ้ยมันอันตรายอะเนี่ย
ถึงแล้วเปิดได้ยังอ่ะ อ่ะพี่เอิร์ธมานี่มา
โอ้ย
มานี่ทางนี้
อ๋อ
นี่ถึงแล้วนะครับผมร้านชื่อว่าวางวาง
อะไรอ่ะ วางวาง
Original
เอืองเอือง
ไต้หวันมาละ
มาล่า
มาละ
หมาล่า
มาละ
เออ
อ๋อ
หมาล่า
หมาล่าหมาล่าที่คุณชอบกินนั่นแหละเออ
นี่ว่าต้องมีแปลกๆแน่ๆอย่างเช่นเครื่องใน
เนี่ยพามากินของที่ชอบเลย
เออ
ก็ชอบหมาล่าไม่ใช่หรอ
อืมพี่เอิร์ธชอบหมาล่าเหรอ
แล้วชอบเรามาล่ะ
โอ้
เฮ้ย
ยหลายช็อตแล้วนะ
ถึงกันที่ร้านแรกแล้วนะครับผมร้านที่ผมไม่ได้ใจร้ายกับคุณเลยนะร้านแรก
หิว พี่เอิร์ธ
ไม่ใจร้ายไม่ใจร้าย
ไม่ใจร้ายเพราะผมรู้ว่าคุณเนี่ยชอบกินหม่าล่ามาก
กินได้กินได้
น้ำซุปของเรา
ครับ
มีอยู่สามแบบ
มีอะไรบ้าง
อยากกินอ่ะ
น้ำซุปหม่าล่านี่น้ำซุปมะเขือเทศ
อ่า อ่าอันนี้
น้ำซุปสมุนไพรเออแต่แต่
สมุนไพร
คือน้ำลายแล้ว
แต่
แต่
หนึ่ง
อะไรครับ
การจะเริ่มกินเนี่ยสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มและน้ำจิ้มของคุณเนี่ย
ยังไง ทำไมฮะ
ผมเนี่ยอยากจะปรุงรสให้หน่อยใช่
ผมปรุงเองได้นะ
น่า
คุณใช้น้ำจิ้มอันไหนชอบมากอันไหนมากกว่ากัน
ไม่บอก
โอเคไม่บอกงั้นก็ไม่เป็นไร
ไม่บอกผมเทหมดเลย
กินแบบอร่อยอร่อยให้แบบมีรสมีชาติอุ้ย
ได้ อันนี้เป็นคุรุโบตะเบลลี่นะครับอ่า
อ่าคุรุบุตะเบลลี่
อันนี้อะไรมี
ไทย French striploin
อ่าอันนี้
อ่าอันนี้เป็นออสเตรเลีย
อืม
oyster blade
อ่า
อันนี้เป็นออสเตรเลีย brisket
เอออันนี้
บิสกิต
อันนี้เป็นออสเตรเลีย chuck roll
เออ
อันนี้เป็นคุโรบุตะคอราทิป
อ่
อ่า
อื
า
และอันนี้นะครับผม
ม
ไก่ทอดพริกหม่า
ไก่ทอดพริกหม่า
อุ้
ล่า
ล่า
ยน่า
ที่เด็ดของคุณ
ผมว่าอร่อย
กิน
อ่ะผมขอป้อน
เออผมไม่กินพริกนะ
ปอนพริกอ๋อมันไก่
วันนี้เป็นเทปของผมเทปแห่งความแซ่บเหมาะกับคนแซ่บๆแบบคุณ
เหรอ
นี่แน
เอ่อ
นี่แน่ใครบอกว่าทำไม่ได้อ้าปากสิ
คีบไปก็ได้ให้ได้พริก
อ้ามเร็วเอิร์ธอ้ามเร็ว
มันมีพริกอะ
เอิร์ธกินก่อนคำแรกอ้าปากก่อน
ไม่มีพริก
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเป็นพริกทอดไม่เผ็ดอ้าปากจ้า
อุ้ย
เฮ้ยมือหล่นเองอะ
โอ้มันเนียนมากเลยอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรคีบให้ใหม่ได้จ้ะอ้า
ไม่เป็นไร
โอ
ปาก
้
เอามันหล่นนะ
อุ้ย
โอ้เกิดมาไม่เคยกินพริกเยอะขนาดนี้นะเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงจ้ะ
โอ้ยไก่กรอบมากแล้วก็ได้กลิ่นหม่าล่ามันมีความชาลิ้น
แต่พริกพริกยังไม่กินนะคีบไว้ก่อน
เป็นไงบ้างคุณอร่อยไหม
แซ่บเผ็ดจริงอร่อยจริงมา
อ่ะอะไรต่อ
กินพริกก่อน
มันเผ็ด
ไม่เผ็ดเอิร์ธแกกินเผ็ดได้กินเข้าไปทางเม็ดนั่นแหละ เคี้ยวไปเลย
อืม
ได้อยู่นะ
อันนะบอกแล้วอยากกินน้ำตามสิ
โอ้
เขาบอกว่าหม่าล่าที่เนี่ย
ครับ
นำเข้ามาจากไต้หวันเลยนะ
อืม
อืม
อ๋อ เผ็ดไม่ไหววะ
เผ็ดเหรอไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวขอลองชิมน้ำซุปสมุนไพรก่อนเมื่อกี้ชิมหม่าล่าไปแล้วครับผมก็คือน้ำซุปหม่าล่าแต่ว่าหม่าล่าของเขาเนี่ยจะมีความหอมหอมกว่าหม่าล่าที่ได้ได้กินปกติอ่ะอาจจะเป็นแบบว่าเอ้ยของที่ไต้หวันจะรสชาติแบบนี้จะมีความหอมขึ้นมา
อื ม
น้ำซุปสมุนไพรอร่อยมากอร่อยแบบต้าอะอร่อยแบบตาลุกอ่ะคือแบบว่ามันมีความหอมอ่ะกินเข้าไป texture คล้ายๆน้ำดำ
น้ำดำ
แต่ว่ามันมีความกลมกล่อมกว่าน้ำดำเว้ย มันมีกลิ่นของสมุนไพรน้ำซุป
อ๋อ
อืมมิก
กับเนื้อมันผสมกันอ่ะอร่อยตาหลุดอันนี้อร่อยตาหลุดอันนี้พูดจริง
เออน้ำซุปสมุนไพรของเขามีความหวานแล้วก็มีความนัว
มันเหมือนน้ำดำอ่ะ
เรายิ่งพูดยิ่งหิวเอาละ
อืมซุปมะเขือเทศเขากลมกล่อมดีเหมือนแบบว่ามันได้ความเปรี้ยวจากมะเขือเทศแล้วก็มีความหวานนิดหน่อยแต่เปรี้ยวนำหวานแตกต่างจากอ่าซุปสมุนไพรที่มีความหวานนำ
ไม่เคยกินซุปมะเขือเทศมาก่อนครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ไง
เป็นไง
มีความคล้าย ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ว่าแล้ว <laughs> นึกนึก
เออใช่มันเป็น feel feel นั้น
feel เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวเหมือนกัน
ต่อไปเป็นซุปหม่าล่าพระเอก
หม่าล่าผมว่าคุณน่าจะชอบเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนชอบกินหม่าล่า
ร้อน
<laughs> พี่เออ
ซุปหม่าล่าโอ้โหขึ้นจมูกเลยก็ได้กลิ่นหม่าล่าแล้วก็รสชาติหม่าล่าที่มีความแบบชาชาลิ้นแล้วก็เผ็ดแต่มันเผ็ดไม่เหมือนพริกมันเผ็ดไม่นาน
อืม เออใช่มัน
มามามาแป๊บเดียวอุ้ยเหมือนคอโล่งเลยอ่ะ
อืมใช่
คอโล่งจมูกโล่งสามซุปนี้ก็ต่างกันอยู่นะ
ต่างต่างกันหมด
อืมต่างกัน
ปกติที่คุณกินเผ็ดเนี่ยคุณกินเผ็ดได้ประมาณไหนถ้าเทียบเป็นสเกลเม็ด
ไม่ได้สักเม็ด
ไม่สักเม็ดเลยเหรอ
เออกินไม่ได้อ่ะเผ็ดเกินอ่ะ
แต่ผมเห็นว่าคุณเนี่ยคุณชอบกินยำกินส้มตำอะไรอย่างงี้นะ
แต่ไม่กินเม็ดที่เป็นพริกไงพริกที่เป็นเม็ดอ่ะกินที่มันละลายกับน้ำ
ก็คือ แล้วระดับไหนที่คุณรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้มันถึงขั้นแล้วเว้ยกินไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว
อ๋อ กินเมล็ดเลย
ระดับที่แบบว่ากินแล้วแล้วกินอาหารอย่างอื่นแล้วไม่อร่อยคือกินไม่ได้แล้วอ่ะ
คือมันแบบมีความกระวนกระวายที่ลิ้นที่ปากว่าแบบเฮ้ยมันเผ็ดแล้ว
ใช่มันมันมันเผ็ดจนแบบทรมานอ่ะจนอาหารมื้อนั้นน่ะกินแล้วไม่มีความสุขเลย
มันแสบท้องว่ะอืม
เอ้ยจริงๆแล้วของแบบนี้มันต้องมีตัวช่วยนะ
มีอะไร
เพราะเรามี Dutch Mill Plus นะครับผมมีจุลินทรีย์ดีที่มีประโยชน์นะ
เออมีดัตมิลพลัส ครับ
ช่วยในการแบบเว้ยขับถ่าย
อันนี้น่าจะให้แบบ happy ไปก่อนเผ็ดแบบ happy
อีกอย่างหนึ่งที่ร้านนี้เขามีนวัตกรรมพิเศษ
คือ
คุณเคยไหมเวลาไปกินร้านอาหารแบบว่าชาบูพวกเนี้ยเวลาเราจิ้มลงไปสักทีเอ้ยจิ้ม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 
คืออะไร แล้ว เออ
หาไม่เจอสักทีทำยังไงก็กินเนื้อไม่โดนสักทีหรือว่ามันเหลือลูกชิ้นลูกสุดท้ายอ่ะแล้วเราแบบมันอยู่ตรงไหนวะกูหาไม่เจอกูจิ้มไม่โดนสักทีมันมันมันแฟลตอ่ะมันแบบว่าฟรี
เออ เออไม่เจอ เออ
มัน
แฟลตอ่ะ
เออ
มันแปล
แต่ร้านนี้เขามีนวัตกรรมพิเศษ
ยังไง
เดี๋ยวผมจะเสกอะไรให้คุณดู
อ่าฮะ
คุณเห็นตรงนี้ไหมเดี๋ยวผมจะกดขึ้นให้คุณดู
ยกหม้อได้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ไม่ไม่ใช่เราไม่ใช่เราเครื่องเครื่องเครื่องโอเค
อ๋อเอาไม่ใช่เหรอโอเค
ตลกแล้วเราเดี๋ยวนี้
นี่คุณเห็นไหม
เป็นอย่าง
ตลกนะ
เออเราก็จะเห็นว่า
นี้
อุ้ย
เฮ้ยเนี่ยมีอะไรบ้างอยู่ในนี้
แล้วก็อย่างนี้เลย
เรา เออเราก็จ้วงไปเลยเราจะได้ไม่ต้องแบบเฮ้ยอยู่ตรงไหนวะอะไรอย่างงี้นี่นี่
ก็เห็นได้เลยเออ
อุ้ย
มันไม่ได้ขึ้นได้อย่างเดียวแล้วมันลงได้ด้วยเดี๋ยวกดให้ดู
ลงอีกแล้วเหรอ
มันลงได้มันลงได้
หาพี่เอิร์ธขึ้นก่อน
โอ้เหนื่อยแล้วปุ๊บ อ๋อลงไม่ได้เราลงอ๋อ
อ่าประทับใจผมว่าตอนนี้เราหิวกันแล้วล่ะพวกเราทั้งสองคนนะครับขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
ครับ
เออน่ารัก เหมือนพี่เอิร์ธจะกินฝั่งอีกอีกฝั่งที่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
เป็นไงคุณคุณเผ็ดไหม
เผ็ดแต่กินได้นะอย่างที่เคยบอกไปว่าเราไม่สามารถกินพริกที่เป็นเม็ดได้
แต่คุณรู้ไหมว่าน้ำซุปของร้านเขาเนี่ยมีคุณประโยชน์เยอะมากๆเพราะเขามีสมุนไพรเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอ่ะคุณอาจจะกินเผ็ดไม่งั้นคุณลองมากินอันนี้ดีกว่านี่
อ่า ครับ เออ
Just Milk Plus ของเรานะครับมีคุณประโยชน์เหมือนกันเออแต่นี่มันแค่
ครับ อ่า
เอ้ย
ร้านแรกเรายังมีร้านต่อไป
โอ้
รับรองว่าร้านต่อไป
ถามจริง
แซ่บ
เอาดีๆ
เด็ดกว่านี้อีก
จริงนะ
เออ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับพวกเราสองคนนะครับขอบคุณร้านว่างๆด้วยนะครับที่เสิร์ฟเมนูโหใหญ่อลังการมาก
ที่สำคัญอร่อยมากๆนะครับไว้ว่างๆเนี่ยพวกเราสองคนจะแวะมาทานอีกถ้าเกิดใครอยากกินนะครับก็แวะมาได้เลยนะจ๊ะ
สงสัยต้องไปแล้วไหมเนี่ย
อยู่ตรงสุขุมวิทสามสิบสามนะครับ
นั่นไงบอกทำเลที่ตั้งด้วย
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ใกล้ถึงร้านที่สองแล้วแถวนี้เนี่ยอยู่แถวลาดพร้าวเกษตรคุณเคยมาแถวนี้
ครับ อื ม
อุ้ย
ไหม
เคยนะ
บอกเลยว่าที่สองเนี่ยลุกขนลุกขนพอง
แถวบ้านไม่ไกลด้วย
เออ
ขนคุดงอเลยทีเดียวบอกเลย
กลับเข้าไปในเนื้อ
กลับเข้าไปในเนื้อเลยนะบอก
เออ มันยังไงวะ
อะไรอะ
ต้องบอกว่าพูดพูดชื่อร้านแล้วเนี่ยเต้นนะบอกก่อนพี่อานนท์คือเอาขาอยู่บนนี้เลยนะ
เป็นกุ้งเหรอ เป็น ให้ปิดไฟอ่ะ
เออเจอแล้วเจอแล้วร้านถึงแล้วจ้า อุ้ย
ไหนอ่ะโอ้ย
โอ้ย
ใช่ไหมงั้นเปิดตาเลย
อ่ะเปิดเลยพิสูจน์ความแซ่บได้แล้วที่นี่ส้มตำน้องรีจอยโจ๊ะโจ๊ะ
ส้มตำน้องรีจอยโจ๊ะโจ๊ะ
ไม่เผ็ดไม่ขายอ่ะ
โอ้ ไม่เผ็ดไม่ขาย
เอาละครับผมตอนนี้
ครับ
ชอบชื่อร้านอะ
นะครับเราก็ถึงร้าน
ร้านไหนอะ
น้องรีจอยโจ๊ะโจ๊ะแล้ว
อ่าโอ้ชื่อร้านก็มีความแซ่บ
แค่ชื่อร้านก็อยากเต้นแล้วอ่ะพี่เอิร์ธ
ยังไงเต้นเต้นยังไงฮะเต้นยังไง
โจ๊ะโจ๊ะ อ่ะเดินตามมาฮะสวัสดีครับผมคุณพ่อฮะโอ้โห
เบาๆก่อน อุ้ยอุ้ยหมาเยอะเลย
โจ๊ะฮะ
โอ้โหพริกคือแบบ
ตอนนี้คุณดีเอิร์ธเขากำลังไปเข้าห้องน้ำอยู่
พริกแบบ
นี่ก่อนที่จะไปให้เขาได้มาลิ้มลองเรามาดูเมนูอาหารที่อยู่บนโต๊ะก่อนเมนูตอนนี้ไม่รู้ว่าจะชิมแอบแอบขอแอบชิมก่อนได้ไหม
เผ็ดชัวร์ โอ้ย หิวอีกแล้ว
หนึ่งสองสามเขาบอกว่าไม่เผ็ดไม่ขาย อืมอร่อยเอาอย่าง
ยัง เผ็ดไหม
อืม รสชาติให้รู้สึกรสชาติแรกพริก
พริก
เฮ้ยแต่อร่อยอร่อยอร่อยแต่ว่าพี่เอิร์ธกินยากแน่เลยอะเพราะเผ็ดจริงอันนี้ของเผ็ดจริงที่สำคัญที่สำคัญนี่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเครื่องในคุณว่าเขาจะรู้ป่าวว่านี่คือเครื่องใน
ปอดเหรออุ้ยเราชอบกินปอด
ใช่ไหมนี่ก็ว่าดูไม่ออกเพราะว่าคนไม่กินเครื่องในจะไม่รู้ว่าอันนี้เครื่องในหรือเนื้อหมูให้ผมทายนะอันนี้คือหัวใจถูกไหม ปอดเหรอ
ปอดอืม
อ่ะรู้เลยเรียนสัตวแพทย์มา
<laughs>
มามาแล้วมาแล้ว
ทำไมฮะ เป็นไรคุณ
ดมยาดม
<laughs> โอ้พริกเยอะมาก
พี่เอิร์ธผมเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยซดน้ำซุปมากเขาบอกว่าส้มตำน้องรีจอยโจโจะเนี่ยไม่เผ็ดไม่ขายใช่ไหม
ฮะ
อ่ะ
โอ้
แค่น้ำน้ำพริก
มันเหมือนแบบพริกไปกัดคอ
เหมือนน้ำพริกอะตอนเนี้ย
เผ็ดมาก เออแต่อร่อย
เออแต่อร่อยก็ต้องให้
อร่อย
เหมือนพริกไม่กัดคอ
เขาอ่ะ อ่ะ
อันเผ็ด
อ่ะคุณลองชิมโปรตีน
เออ ตั้งแต่พริกรอบแรกเลยอันนี้คือ
ปัดด้วยอ่ะ
ผมไม่ได้ปัดนะกำลังจะตักกำลังช่วยตักไงมันไม่ได้ปัดอ่ะ
เอออุ้ย <laughs> จะช่วยหรือจะปัดลงอ่ะว่า
อ่าอ่าอันนี้อันนี้อันนี้
อืม
เอาวางไว้เนี่ย
ขอบคุณครับ
อืมอดกินปอดเลย อร่อยอ่ะ
เมนูถัดไป มันคืออะไรอ่ะต้มยำเหรอ
โอ
ตำโจ๊ะโจ๊ะ
้ อะไรอ่ะ อุ้ยมีตีนไก่ด้วย คุเห็นแต่พริก <laughs> โอ้เห็นแต่พริก
โอ้โห
โอ
อู
วันนี้มั้น้เป็นเทปของมิก
นาเบิร์ด
น่ากินนะเนี่ย
พูดพูดเลยว่าวันนี้เป็นเทปของมิกของกิน
นางกินเนี่ย
จีเอทีเขารักผมวันนี้
เออ
อ่ะวันนี้ถึงเวลาที่คุณจะกินอะไรแบบนี้ได้แล้วล่ะ
แค่ผมเห็นคุณกินผมก็มีความสุขละ
นา
ผมก็อิ่มละเอาจริง
นมาแล้ว
เล่นเป็นห่วง
ๆนี่เป็นห่วง
นานละ
อย่าคิดว่ามุกนี้จะได้ผลคุณต้องกินเจิดเนี่ย
เออ เฮ้ยมันอลังตาดีเนาะอลังการดีเนาะ เออ เปาโลเออลองชิมหน่อย
เดี๋ยวชิมน้ำให้ดู
เออ เออ
เอาอีกเอาอีก
กินเยอะๆเลยมิก เออ อันนี้ อันนี้อีก เออ
คุณผมบอกเลยมันคือที่สุดของที่สุดเหรอเว้ย
ได้
โอ
พอแล้ว
นี้
ตักให้น้อง่ใหญ่เลย
ผมขอรับหน้าที่กินปีกไก่แล้วกัน
ไม่ได้เรามาถึงนี่แล้วคุณต้องชิมสักหน่อยอะอย่างน้อยขอให้คุณได้ชิมน้ำเขานิดนึง
ได้ เออ อะไรนะ
ขอให้คุณได้ชิมน้ำชิมโปรตีนจากเขานิดนึง
อะไรนะ
แหม
อืมอร่อยอย่างเนี้ยอร่อยอย่างเนี้ย
เออ
โอ้โหผมตาตายไอพี่ คันหมดเหงื่อแตกเหงื่อแตนกินอะไรไม่อร่อยแล้วนะ
happy ไม่ไหวแล้ววันนี้ เหมือนไม่ได้มาถ่ายรายการ อ่ะขอพูดแทนพี่เอิร์ธถึงเรื่องไก่ก่อนแล้วกัน
ครับ
ต้องบอกว่าไก่เขาอ่ะมันมีแบบความหวานความกรอบความจูซี่อ่ะชิมชิมให้หน่อย
อืม
นิดเดียวเอิร์ธกุ้งกุ้ง
กินกุ้งสดแต่ไม่กินปลาร้า
ได้ไหมล่ะก็ลองลองดู
เอาเลยค่ะ
เอิร์ธ
โอ้ย
ปิดรายการก็ได้นะถ้าขนาดนี้แล้วอ่ะไม่ยอมกินเลยอ่ะ
อืม ฮะ
หรือยังไงหรือต้องให้ป้อนด้วยปาก
ดู ดูหน้าพี่เอิร์ธ
โอ้ เผ็ดจริงเผ็ดจนปวดหัวตอนเนี้ย
อืมถ้าคุณเผ็ดแล้วผมมันเรียกว่าอะไรฮะ
ถ้าจะให้คุณกินอะไรแบบนี้มันก็ดูใจร้ายไปหน่อยผมได้ทำการสั่งอะไรที่
เออ แค่คุณพามาคุณก็ใจร้ายแล้วครับผม
โอ้ย
ไม่ใช่แล้วก็มาลองให้คุณเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
ผมเคยลองแล้วผมเคยลองเปิดใจเรื่องไส้เรื่อง
จริง
โอ้ยดึงดาวมา
ปลาร้าเนี่ยไม่ได้สักที
หรอ
เออไม่ได้
อ่ะไม่เป็นไร
อ่ะ
ไม่ได้คือไม่ได้เรามาลองให้รู้เออเฮ้ยมันไม่ได้นะ
ว่า <laughs> อ๋อแต่ครั้งเนี้ย
อ่ะ
ไหนๆคุณพาผมมาร้านนี้แล้วผมจะกินพริกให้คุณโอเคไหม
ฮะ เออ มันจะฝืนตัวเองไปหรือเปล่า
ไม่ฝืนผมเต็มใจเออ
อ่าผมไม่บังคับนะแล้วแต่คุณเลยโอเค
อ่าให้ให้คุณเลือกว่าเม็ดไหนโอ้โห้
โอ
อ่าแต่ผมไม่ใจร้ายขนาดนั้นผมอาจจะเอาเนื้อไก่อะแซมกับพริกนิดหน่อยจริงเพราะว่าไม่กล้าให้เขากินเยอะผมกลัวเขาเขาเป็นอะไรไป
เออ อ๋
โ
มา
ออ่ะคุณให้ผมกินชิ้นไหนคุณ
ห
อ่าผมเลือก
ใส่มาเลย
อันนี้ถือว่าเยอะไหม
โอ้เยอะมาก
อันนี้คือแค่นี้ใช่ปะถือว่าเนี่ย
เออมาเอาแซมแซมมาครับมา
โอเคมา
เหมือนเหมือนหลอกแมวกินยาเออ
เขากินได้แค่นี้
เอ
เอาละนะ
เราจะไม่มีการทารุณกันใน
อน้อง
อี เอ็ม เอส EarthMix Space
พริก
อืม
บวกปลาร้านิดหน่อย หนึ่งสองสาม
เป็นยังไงบ้างพี่เอิร์ธอร่อยไหม
อุ้ยยังกัดไม่โดนพริกโอ้โหกัดโดนละ
โอ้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 
โอ้ อืม
อร่อยอยู่มั้ง
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่รู้ใช่ไหม
อืมเพราะว่ามันนิดนึง
อืมรสชาติปลาร้าอยู่
จริงเหรอสัมผัสได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมครับ
อ่ะพี่เอิร์ธถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะกินพริกในส้มตำไม่ได้กินพริกในหม่าล่าไม่ได้แต่ผมรู้ว่าพริกชนิดหนึ่งที่คุณกินได้แน่นอน
ฮะ ว่า คือ
นี่เลยพริก
พริก
พริกทอด
ทอดเออผมรู้ว่าคุณชอบชิมให้คุณผู้ชมดูหน่อยให้เขารู้ว่าคุณเนี่ยสามารถกินพริกได้เหมือนกัน
อ่า ได้ แกงเลยปะเนี่ย
ไม่เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดสัญญา
อืม
อ่ะเห็นไหมพี่เอิร์ธแล้วทำไมพริกแบบนี้พี่เอิร์ธถึงกินได้อ่ะ
มันเป็นพริกที่มันผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอน
มัน
อ่า
ซึ่งความเผ็ดของเขาก็จะลดลงอะไรเงี้ยก็จะกินได้
ไม่เผ็ดนะอืม
เขาชอบมากนะพี่เอิร์ธอันเนี้ยใช่ไหม
อยู่พักหนึ่ง
มีอยู่พักหนึ่งตอนนี้เฉยๆแล้วเหรอ
ตอนนี้ไม่มีเวลากินครับ <laughs> ครับ
อ๋อโอเคครับผมเก่งมาก ตบมือแปะแปะ สุดท้ายพี่เอิร์ธก็คือกินพริกได้เป็นแบบว่าเป็นหนุ่มโตเต็มวัยแล้วแก้ว
ได้ กินได้แต่กิน
เป็นหนุ่มโตเต็มวัย
นิดหน่อย
ได้ไม่เยอะได้
แล้ว
อ่าได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะ
ไม่เยอะเออสุดท้ายนี้นะครับผมมีขอฝากนมเปรี้ยว
น้องมิก
Dutch Mill Plus นมเปรี้ยวสารพัดประโยชน์นะครับที่จุแน่นไปด้วยโปรไบโอติกครับผม แอล จี จี ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับดูแลสมดุลในลำไส้ของเราและระบบขับถ่าย
อืม ครับ
แถมยังมีวิตามินซีสูงช่วยผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสไม่ป่วยง่าย
ใช่แล้วครับวันนี้เรากินกันไปเยอะมากอ่าดีนะครับที่มีแบบนมเปรี้ยว
อืม
Dutch Mill Plus
อ่า
อ่าดื่มแล้วช่วยย่อย
เออ
เออทำให้ไม่แน่นท้อง
อ่า
อ่าและประโยชน์แน่นขนาดนี้
จุกจุก
ราคาขวดละสิบห้าบาท
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไปลองกันเลยนะครับ
ชอบช็อตจริงปะเนี่ย
นี่พี่เอิร์ธคุณรู้ไหมคุณรู้ไหม
ว่าครับ
ตอนนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อนมเปรี้ยว Dutch Mill Plus สองขวดนะครับรสชาติใดก็ได้ไม่ว่าจะเป็นรสคุณนี่อันนี้หรือว่า
อืม คุณนี่
รสฮันนี่เลมอนของพี่เอิร์ธนะครับในราคาพิเศษเพียงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นจากปกติราคาสามสิบบาทเออ
ครับ
และสมาชิก All Member ยังได้ลดอีก หนึ่ง บาท ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉพาะที่
อ่า
เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น
รีบไปหาซื้อตุนกันมาดื่มนะครับมาเสริมภูมิคุ้มกันกันนะครับ
ครับวันนี้
อืม
ต้องจัดแล้วไหม
เนี่ยพี่เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณน้องมิกมากเลยนะครับที่พามากินของเผ็ดเผ็ดแต่ถ้าไม่ไหวอ่ะ พี่ขอไม่ฝืนแล้วนะ <laughs> หุยเผ็ดจริงเผ็ดจนหูแดงน้ำตาเกือบไหล
อ่าเผ็ดจริงอันนี้ก็ก็ต้องให้จริงๆเพราะเราก็รู้สึกเหมือนว่าเผ็ดวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนมเปรี้ยว
เออ
Dutch Mill Plus นะครับที่เป็นตัวช่วยให้พวกเรานะครับ
ครับผม
Dutch Mill Plus Plus ประโยชน์ได้ทุกวันครับ
อ่า
ต้องบอกนะครับว่าอร่อยทุกอย่างอร่อยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นนมเปรี้ยว
อืม อืม
Dutch Mill Plus ของพวกเรา
เจ้มจน
อืม เจ้มจนอร่อยเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอนครับ
อ่าอ่าสุดท้ายนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็ขอฝากรายการ อี เอ็ม เอส EarthMix Space ด้วยนะครับทุกวันศุกร์เว้นวันศุกร์เวลาหกโมงเย็นครับทาง Channel จี บี เอ็ม ที วี ครับ
เย้อ่ะพี่เอิร์ธอ่ะป้อนป้อนป้อนอ่ะ
โอ้
ไม่ได้แล้วอ่ะอ่ะดื่ม
อ่าดื่มนมดื่มนม
อ่ะดื่มนมตัวเองสิ
เออ
ดัชมิลล์ พลัส พลัสประโยชน์ได้ทุกวัน ลองเลย
เอาละจ้ะถึงสถานที่ที่ฉันเนี่ยจะมีความสุขมากๆแล้วเขาเอ้ยอย่าปิดอย่าเปิดตาปิดตาก่อนฉันบอกให้เธอปิดเธอเธอเปิดให้ฉันบอกให้เธอเปิดเธอก็ปิดอ่ะปิดตาก่อนแกปิดตาก่อนเออปิดตาก่อน
แอบดู อะ
ตีนะ ตีนะ
อี เอ็ม เอส EarthMix Space
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี เอ็ม เอส EarthMix Space อี พี หก นะคะ ซึ่งเป็น อี พี ที่พี่เอิร์ธจะต้องมาตามใจน้องวิกเนาะแล้วก็น้องวิกเขาพาพี่เอิร์ธไปยังอ่าร้านอาหารที่น้องวิกชอบนะสิ่งที่น้องวิกชอบกินก็คืออาหารรสจัดรสเผ็ดนั่นเอง ซึ่ง แล้วเขาไปเขาไม่ได้ไปธรรมดาเขาแบบเหมือนปิดตาไปด้วยแล้วก็จูงมือกันไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความรู้สึกคือแบบเหมือนน้องวิกมาเลี้ยงน้องอีกทีนึงนะคือพี่เอิร์ธมีความน้องมากเลยอ่ะแล้วก็แบบ สรุปว่าหม่าล่าพี่เอิร์ธพอกินได้เนาะจริงๆเท่าที่ดูก็แบบกิน หม่าล่ามันมีหลายซุปไงพี่เอิร์ธอาจจะเลือกซุปที่แบบมันไม่ได้เผ็ดก็ได้นะคะแล้วก็ต่อมาก็คือเป็นของจริงพาไปที่ร้านอาหาร <laughs> ชื่อร้านน่ารักมากเลยอะไรนะน้องรีจอยโจโจอะไรอะชื่อร้านคือแบบเออ feel แบบมีความแบบ อยากเต้น <laughs> โจโจจริงๆแล้วก็อันนี้ของจริงเผ็ดจริงๆเขาบอกว่าไม่เผ็ดไม่ขายแล้วคือน้องมิกอะที่แบบชอบกินเผ็ดอยู่แล้วอะชิมเข้าไปยังบอกว่าเผ็ดพี่เอ๋ยก็เลยสรุปว่าก็คือเหมือนกับว่าซดได้ซดไป นิดหนึ่งบ้างแล้วก็รู้เลยว่าเผ็ดแล้วก็เออจากนั้นก็กินอะไรไม่ได้เลยแล้วเห็นแต่ละอย่างตำแต่ละอย่างก็คือเห็นแต่พริกอะพริกเยอะมากๆเลยนะแล้วสุดท้ายพี่เอ๋ยก็บอกว่ามาผมจะกินเพื่อคุณนะเออครั้งนี้ผมจะกินแล้วกันแต่ไม่ได้บังคับอะไรเลยอาจจะยอมกินแต่ว่าก็กินนิดนึงก็คือเอาแบบพริกกินกับไก่ย่างไปนะคะแต่ว่านิดเดียวเออพี่เอ๋ยก็พอได้รับรู้ถึงความเผ็ดนะคะชอบอ่ะน้องมิกคือมองพี่เอ๋ยโพน้องโพลูกจริงๆนะแบบว่าที่บอกว่าอะไรนะกินกินพริกได้แล้วเพราะว่าตอนท้ายน้องมิกเขาเอาพริกที่แบบพี่เอิร์ธกินได้ก็คือพริกทอดนั่นเองนะคะพี่เอิร์ธกินพริกทอดได้เพราะมันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่น้องมิกบอกว่าผมรู้ว่าคุณชอบก็เออเอามาให้กินพี่เอิร์ธบอกเออก็เคยชอบกินอยู่ช่วงหนึ่งช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลากินช่วงนี้พี่เอิร์ธน่าจะแบบไปเน้นฟิตหุ่นบ้างก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้กินแบบพริกทอดอะไรอย่างนี้แล้วน้องมิกก็บอกว่าเออพี่เอิร์ธก็กินพริกได้ให้คนเขารู้ว่าพี่เอิร์ธก็กินพริกได้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโตเป็นหนุ่มแล้วนะกินพริกได้ เฮ้ยคือแบบ พ่อตาพี่เอิร์ธก็คือน้องมิกนะพ่อตาพี่เอิร์ธก็คือน้องมิกอะแบบมองพี่เอิร์ธโพน้องขนาดไหนโพลูกมากๆเลยเอ็นดูอะซึ่งพี่เอิร์ธเขาก็มีความน่ารักของเขาเนาะเขาเขาแบบยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าพี่เอิร์ธมีความน้องมากกว่าน้องมิก กลายเป็นว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วน้องมิกก็เป็นคนเลี้ยงดูพี่เอิร์ธมา <laughs> แบบเป็นคนแบบดูแลพี่เอิร์ธอะไรอย่างงี้แต่ก็คงจะช่วยกันดูแลเป็นคนละเรื่องไปแหละเนาะอืมดูแลกันไปคนละเรื่องอาจจะแบบผัดกันใน part ที่แบบพี่เอิร์ธเป็นน้องน้องมิกก็มีความเป็นพี่หรือว่าเป็นใน part ที่แบบว่าน้องมิกเขาแบบมีความเป็นน้องงอแงพี่เอิร์ธเขาก็มีความเป็นพี่ขึ้นมาเออเราคิดว่าน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าผัดกันแบบว่าดูแลกันมันก็เป็นอะไรที่ลงตัวเหมือนกันเนาะเป็นอะไรที่ก็ลงตัวเหมือนกันโอเคก็ สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไป หรือทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย